สวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะคะ มื้อนี้สาวแพรวพาไปกับพาพี่พาน้องมาหาเบิ่งโคกเบิ่งเขาคือเก่าละค่ะ ฝนตกเนาะพี่น้อง แต่ขึ้นนึกว่าฝนสิตกขึ้นมาฮอด แต่มันก็เป็นซุ่มบางหม่องแห้งบางหม่องคือกันล่ะค่ะ ก็บ่รู้ว่ามื้อนี้เฮาสิได้หรือบ่ได้เนาะพี่น้อง เฮาก็มาลุ้นซอยกันล่ะค่ะมื้อเนี่ย ว่าเฮาสิหมานหน่อยบ่หมานหน่อย หรือว่าบ่หมาน <laughs> หรือว่าหมานหลายนะคะ ไปจ้า ไปนำกัน มื้อนี้สาวแพรวก็มานำย่าเนาะค่ะ แต่ว่าย่าเพิ่นก็ออกไปก่อนแล้ว ก็ไปลุ้นนำกันค่ะ ไป เฮาก็มาพ้อละค่ะ นี่พี่น้องดอกหนึ่ง เฒ่าเลยค่ะ นั่น เฒ่าเฮาก็เอาไปป่นได้ค่ะ เห็ดอันนี้มันหอม ไปจ้า ดอกที่สองของเรานะคะ โอ้ บ่ได้มาหลายมื้อเนาะพี่น้อง เฒ่าหนีจากซ้ำ เห็ดถ่านค่ะ ดอกนี้ แต่ก็อยากเฒ่าแล้วเนาะพี่น้อง เห็ดหน้าขาวพี่น้อง แต่เฒ่าเบิดค่ะ มันขึ้นรา เอาบ่ได้เฮาก็บ่เอานะคะ พ้ออีกแล้วดอกหนึ่ง เห็ดหน้าขาว เอาบ่ได้อีกแล้วค่ะ เฮาก็บ่เอามันละ หน้าขาวอีกดอกหนึ่งค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ อีกดอกหนึ่ง แล้วก็นี่อีกดอกหนึ่งเนาะพี่น้อง ออกแบบแห่ง ออก เฮ้ย โคกกะซุ่มอยู่นะ แต่ว่ามันหันคืออึดแท้บุ นี่อีกดอกหนึ่งค่ะ แต่ว่าอยากขึ้นราล่ะค่ะ นี่เฮาก็หักหม่องมันขึ้นราออกเนาะ เฮาก็เอาได้อยู่ค่ะนี่ ย่างหมุนป่าหมุนดงออกไปแล้วค่ะพี่น้อง ค่ะ พ่อนี่ก็สร้างเห็ดปวกบ่ออกนะคะ พอได้เก็บให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเนี่ย ก็บ่มี ก็บ่ออก เนี่ย แพรวเหลียวเห็นหมากอันนี้พี่น้อง นี่ นี่ นี่ค่ะ ก็นึกว่าแม่นเห็ด แต่ก็บ่แม่น เที่ยวตาสิเอาหลายเทื่อเด้ค่ะ แต่ว่าก็บ่เอาเนาะ เพราะว่ามันบ่แม่น <laughs> เห็น ก็นึกว่าเห็ดละ นี่อีกดอกหนึ่งค่ะ เห็ดมีอยู่หม่องละดอกเนาะพี่น้อง เห็ดนาแลใหญ่ดอกหนึ่งค่ะ เห็ดนาขาวปนกับเห็ดปวกไก่น้อยค่ะ ปวกไก่น้อยกะดอกงามงาม ตอนนี้เห็นเห็ดหยัง แพรวก็เก็บเอาเบิดแล้วพี่น้อง มันบ่มีค่ะ ย่างจนเมื่อยอืดหลายก็ได้ พ้ออีกแล้วค่ะ เห็ดปวกไก่น้อย ตอนนี้เราเอาทุกอย่างนะคะ ไหนเห็ดปวกไก่น้อยไง หนูนี่ดิ ว่าเก็บเห็ดปวกไก่น้อยยังวะ เห็นเห็ดถ่านค่ะ เกือบเฒ่า ท้องขาวอยู่ โอ้ย เฒ่าแล้ว เอาบ่ได้ดอก เฒ่าแล้วค่ะ เฒ่าแล้ว เอาบ่ได้ ปวกไก่น้อยค่ะ ดอกใหญ่ดีดี เก็บเล็กผสมน้อย
โอ้
น่าคุณนะ
เก็บเลย เก็บเลยถือ
กัดพี่น้อง ยุงหลายหลาย ตอนนี้บ่ได้เห็นหยัง เห็นเห็ดหยังก็เอาเบิดละค่ะ บ่สน <laughs> บ่ได้
นี่ค่ะ
บานเปิ้งเครื่องเถานินจาอีกแล้วค่ะนี่ พี่น้องเอ้ย เอาไปกี้ตำป่นตำแจ่วนะคะ ได้อยู่ เพราะว่ามันยังหยาบๆ อยู่ค่ะ นี่อีกพี่น้องดอกหนึ่ง มันหยาบอยู่เนาะค่ะ แต่ดอกนี้คือสิเอาบ่ได้ดอกค่ะ เพราะมันมีกลิ่น จ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็สิมาสรุปผลงานให้เบิ่งนะคะ ก็ถือว่าได้อยู่ค่ะ แต่ก็ได้บ่หลาย ก็ได้พอไปป่นไปแจ่วนี่แหละค่ะพี่น้อง ก็ถือว่าโคกก็ซุ่มอยู่ค่ะ แต่ก็มันก็บ่อันนี้แห้งนะคะพี่น้อง ฝนมันก็ตกบ่แห้งดอก แต่ว่าถือว่าโคกซุ่มอยู่ บางหม่องก็แห้งคือเก่าค่ะ บางหม่องก็ซุ่มจังซี้นะคะพี่น้อง ก็ถือว่ามื้อนี้เนาะค่ะ ก็ได้แต่เห็ดเฒ่าละค่ะ เห็ดก็ออกบ่หลาย บ่ออกคือเก่า มื้อนี้เฮามาเฮาก็ได้พอป่นพอแจ่วคือว่าหั่นล่ะค่ะ ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวแพรวพาไปนำแหน่เด้อค่ะ มันก็อืดหลายเนาะพี่น้อง มาจอบยามใดก็บ่มีแล้วค่ะ มันก็เลยกลายเป็นว่าถ้ามันบ่ออกอีหลีก็ย้านบ่ได้มาอยู่ค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้เนาะค่ะ ขอบคุณค่ะ